คณะกรรมการที่เคารพ ดิฉันนางสาวปรียาภรณ์บุญหวังช่วย พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ประจำหออภิบาลทารกแรกเกิดโรงพยาบาลสุไหงโกลก จะนำเสนอผลงาน CQI ในเรื่อง การพัฒนาแนวทางปฏิบัติ เพื่อลดการกลับเข้ารับการรักษาซ้ำในโรงพยาบาล ของทารกเกิดก่อนกำหนด ที่มีน้ำหนักน้อยกว่า 1,500 กรัม มีภาวะปอดเรื้อรังค่ะสำหรับที่มาของปัญหานะคะ ทารกเกิดก่อนกำหนดน้ำหนักตัวน้อยกว่า 1,500 กรัม หรือที่เรียกว่า Very Low Birth Weight เป็นกลุ่มทารกเกิดก่อนกำหนดที่เมื่อแรกเกิด อวัยวะต่างๆ ยังทำงานไม่สมบูรณ์ เสี่ยงต่อการเกิดภาวะแทรกซ้อนต่างๆ ได้ง่าย เช่น ภาวะหายใจลำบาก มีเลือดออกในสมอง มีความผิดปกติของเส้นเลือดหัวใจ รวมไปถึงอาจเกิดภาวะปอดเรื้อรังได้ ซึ่งก็จะส่งผลให้ทารกนอนโรงพยาบาลนานขึ้น ค่าใช้จ่ายสูงขึ้น และคุณภาพชีวิตในอนาคตไม่ดีค่ะ ส่วนข้อที่ 2 นะคะ อัตราการเข้ารับการรักษาซ้ำในโรงพยาบาล ของทารกเกิดก่อนกำหนดโรคปอดเรื้อรังเพิ่มสูงขึ้นนะคะ อยู่ที่ 2.64% ค่ะสำหรับวัตถุประสงค์นะคะ 1 ก็คือ เพื่อให้เกิดแนวทางการเตรียมความพร้อมในการจำหน่ายทารกเกิดก่อนกำหนด ที่มีน้ำหนักตัวน้อยกว่า 1,500 กรัม ที่มีภาวะปอดเรื้อรังค่ะ 2 ก็คือเพื่อลดการกลับเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลซ้ำ จากการดูแลไม่เหมาะสม ภายใน 28 วันของทารกเกิดก่อนกำหนด ที่มีน้ำหนักตัวน้อยกว่า 1,500 กรัม มีภาวะปอดเรื้อรังค่ะ 3 ก็คือเพื่อเสริมพลังให้บิดามารดา ผู้ดูแล มีความรู้และทักษะในการดูแลทารกโรคปอดเรื้อรังภายหลังจำหน่าย ได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ ต่อมาก็คือตัวชี้วัดในการดำเนินงานนะคะ ข้อ 1 ก็คืออัตราการกลับเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลซ้ำ จากการดูแลไม่เหมาะสม ภายใน 28 วันของทารกเกิดก่อนกำหนด ที่มีน้ำหนักตัวน้อยกว่า 1,500 กรัม ที่มีภาวะปอดเรื้อรัง น้อยกว่า 0.5% 2 ก็คืออัตราความรู้ความสามารถของบิดามารดา ผู้ดูแลก่อนกลับบ้าน มากกว่า 90% 3. อัตราความพึงพอใจของบิดามารดา ผู้ดูแล มากกว่า 85% ค่ะสำหรับระยะเวลาการดำเนินงานนะคะ ก็ได้มีการประชุมวิเคราะห์ค้นหาสาเหตุการกลับเข้ารับการรักษาซ้ำของทารกโรคปอดเรื้อรังนะคะ ตั้งแต่เดือนมิถุนายน 2563 ค่ะ และได้มีการกำหนดแนวทางดำเนินงานมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงปัจจุบันนี้ค่ะ สำหรับการวิเคราะห์หาสาเหตุของปัญหานะคะ ตามแผนภูมิก้างปลาก็คือ พบปัญหาทั้งหมด 4 ด้านด้วยกันนะคะ ในด้านของคน 54.54% แบ่งออกเป็นทั้งด้านบุคลากรและผู้ดูแล 2 ก็คือด้านการทำงานนะคะ 18.18% 3 ก็คือด้านการสื่อสาร 18.18% และด้านเครื่องมือและเทคโนโลยีนะคะ 9.1% ค่ะ ต่อมานะคะ ตารางการแก้ไขปัญหานะคะ ในด้านของบุคลากรพบสาเหตุก็คือ 1. ขาดความตระหนักในการประเมินมารดาซ้ำก่อนกลับบ้าน 2. ไม่ปฏิบัติตามแนวทางที่วางไว้ 3. การวินิจฉัยและการรักษาของแพทย์ที่แตกต่างกันนะคะ วิธีการแก้ปัญหาก็คือได้มีการจัดทำโปรแกรมการเตรียมความพร้อมในการจำหน่าย ทารกเกิดก่อนกำหนดที่มีน้ำหนักตัวน้อยกว่า 1,500 กรัม ที่มีภาวะปอดเรื้อรังขึ้นค่ะ มีการนำ DART Protocol มาใช้ในการรักษาทารกโรคปอดเรื้อรัง มีการส่งต่อข้อมูลในทีมการรักษานะคะ มีการประเมินผลการสอนอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็สรุปผลการดำเนินงานทุกเดือนค่ะ สำหรับปัญหาในด้านของผู้ดูแลนะคะ 1. มารดาท้องแรกขาดความมั่นใจในการดูแลบุตร 2. มารดาไม่นอนฝึกทักษะการเลี้ยงบุตรก่อนกลับบ้าน 3. เปลี่ยนผู้ดูแล โดยที่มารดาไม่ได้เลี้ยงบุตรเองเมื่อกลับบ้านนะคะ สำหรับวิธีการแก้ไขปัญหาก็คือ ให้ความรู้และฝึกทักษะตามโปรแกรมการเตรียมความพร้อมนะคะ มีการประเมินความรู้ความเข้าใจในการดูแลทารกเป็นระยะจนถึงจำหน่ายนะคะ กำหนดให้มารดามานอนฝึกเลี้ยงทารกที่หอผู้ป่วยค่ะ หรือว่าในกรณีที่มารดาไม่สามารถเลี้ยงดูบุตรเมื่อกลับบ้านได้ ก็เปิดโอกาสให้ผู้ที่จะดูแลบุตรที่บ้าน มานอนฝึกเลี้ยงทารกที่หอผู้ป่วยนะคะ ประเมินผลการสอนและการฝึกทักษะทุกครั้งนะคะ ภายหลังจำหน่ายเนี่ยก็จะมีเบอร์โทรศัพท์สายตรง NICU นะคะ เพื่อเป็นช่องทางในการติดต่อขอความช่วยเหลือค่ะ ปัญหาในด้านของกระบวนการทำงานนะคะ พบว่าไม่มีแนวทางการสอนที่ชัดเจนทำให้การสอนไม่เหมือนกัน 2 ก็คือการสอนไม่ต่อเนื่องนะคะสำหรับวิธีการแก้ปัญหาก็คือ จัดทำแนวทางการเตรียมความพร้อมในการจำหน่าย ชี้แจงทำความเข้าใจแก่เจ้าหน้าที่นะคะ มีการส่งต่อข้อมูลขณะรับส่งเวร และก็มีการลงบันทึกทุกครั้ง มีแบบบันทึกการประเมินผลการเตรียมความพร้อมของทารกโรคปอดเรื้อรังโดยเฉพาะนะคะ ต่อมาก็คือปัญหาในด้านการสื่อสารนะคะ พบว่าไม่ลงบันทึกการสอนนะคะ ลงบันทึกไม่ครบถ้วน 2 ก็คือการสื่อสารไม่เข้าใจกันนะคะ วิธีการแก้ปัญหาก็คือมีการส่งต่อข้อมูลการสอนขณะรับส่งเวร ลงบันทึกการสอนให้มีความต่อเนื่องนะคะ ปรับแบบบันทึกให้สอดคล้องและก็มีการประเมินการสอนทุกครั้งนะคะ ในกรณีที่มารดาหรือผู้ดูแลไม่สามารถสื่อสารด้วยภาษาไทยได้ ก็ต้องให้คู่เวรนะคะ มีการช่วยการสอนและก็มีการประเมินผลให้นะคะ ปัญหาสุดท้ายในด้านของเครื่องมือและเทคโนโลยีนะคะ พบว่าสื่อการสอนไม่ชัดเจนนะคะ วิธีการแก้ปัญหาก็คือได้จัดทำสื่อการสอนให้มีความน่าสนใจเพิ่มขึ้นนะคะ ในรูปแบบของวิดีโอ QR Code เพื่อที่จะให้เมื่อบิดามารดากลับบ้านไปแล้วมีข้อสงสัยสามารถนำกลับมาดูซ้ำได้นะคะ แล้วก็มีการทำสื่อการสอน 2 ภาษาขึ้นค่ะ สำหรับ flowchart ภายหลังดำเนินการนะคะ เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือจะมีโปรแกรมการเตรียมความพร้อมในการจำหน่าย ทารกเกิดก่อนกำหนดที่มีน้ำหนักน้อยกว่า 1,500 กรัม ที่มีภาวะปอดเรื้อรังเพิ่มขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะใช้ในการวางแผนจำหน่ายทารกนะคะ มีการสร้าง empowerment โดยใช้แบบประเมิน สื่ออิเล็กทรอนิกส์ แผ่นพับ 2 ภาษาเพิ่มเติมนะคะ แล้วก็ภายหลังจำหน่ายก็จะมีโทรศัพท์สายตรง NICU นะคะ ที่จะเป็นช่องทางติดต่อสอบถามปัญหาที่เกิดขึ้นเมื่อกลับบ้านค่ะ ผลลัพธ์การดำเนินงานนะคะ พบว่าไม่พบอัตราการกลับเข้ารับการรักษาซ้ำในโรงพยาบาลของทารกโรคปอดเรื้อรังนะคะ 2 ก็คืออัตราความรู้ในการดูแลทารกก่อนจำหน่ายเนี่ยอยู่ที่ 100% 3 ก็คืออัตราความพึงพอใจของบิดามารดาอยู่ที่ 98.22% ค่ะ สำหรับปัญหาและอุปสรรคในการดำเนินงานนะคะ พบว่าข้อจำกัดของครอบครัวที่ไม่สามารถมาฝึกทักษะการดูแลบุตรที่หอผู้ป่วยได้ค่ะ และก็ในช่วงนี้นะคะ มีปัญหาในเรื่องของโรคระบาดทำให้มารดาเนี่ยไม่สามารถมานอนฝึกเลี้ยงทารกที่หอผู้ป่วยได้ค่ะ ต่อมานะคะ บทเรียนที่ได้รับนะคะ ข้อ 1 ก็คือการใช้ evidence base นะคะ ในเรื่องของ DART Protocol และมีโปรแกรมการเตรียมความพร้อมการจำหน่ายไปในทิศทางเดียวกัน ส่งผลให้ลดการกลับเข้ารับการรักษาซ้ำในโรงพยาบาลได้ค่ะ ข้อ 2 ก็คือโอกาสการพัฒนานะคะ ข้อ 1 ก็คือมีการพัฒนาระบบการวางแผนจำหน่ายในทารกโรคอื่น ๆ เพื่อป้องกันการกลับเข้ารับการรักษาซ้ำในโรงพยาบาล 2 ก็คือ สร้างเครือข่ายผู้ดูแลทารกโรคปอดเรื้อรัง เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ประสบการณ์ในการดูแลทารกค่ะ ดิฉันก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ